พันเต เวสุงวิสุงรักขณทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาปัญจศีลานิยาจา มา มนต์สมศิลปรำอยู่ บาทเกินเป็นการ ลำกวนข้าวทิพย์แบบไหว้ครูนะครับ เรียกว่า ครับนี่ก็คือการรำไหว้ครู แบบกันตรึมอีสานใต้นะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ ถ้า ซาบซึ้งในการรำนะครับประทับใจ ก็กรุณาตบมือให้กำลังใจกับนางรำหน่อยนะครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับ ครับณโอกาสนี้เป็นโอกาสทองของผู้ชมทั้งหลายนะครับ จะได้ ให้ท่านนี่ บูชาพวงมาลัยเพื่อจะคล้องให้กับนางรำในโอกาส ท่าน รำจบนะครับ อันดับแรกจะให้ท่านนายกนี่แหละครองพวงมาลัยและก็มอบ รางวัลนะครับอันดับแรกถือว่าเป็นการเปิดงาน ให้เกียรตินะครับอันดับแรก ในช่วงต่อไปก็ ทายกสุขทายกเพืองจะได้เอาพวงมาลัยเดินจำหน่ายจ่ายแจกให้ท่านบูชานะครับ ครับขอเชิญได้เลยท่านต้องการที่จะบูชาพวงมาลัย ในช่วงที่ รำนะครับรำ นะครับ ก็ตามศรัทธานะครับพวงละ10 บาท20 บาท100 บาทก็ได้นะครับ เอาบาทไปถือด้วย ครับท่านนายกของเราเป็นผู้ <laughs> นำพานะครับ ครับท่านใดที่จะบูชาพวงมาลัยยกมือได้เลย ทางพ่อทายกก็จะเดินรอบๆเวทีให้ท่าน บูชาพวงมาลัย เพื่อคล้องให้กับ นางฟ้าหรือนางรำ Apsara นะครับ ครับสวยงามจริงๆหาชมได้ยากจริงๆนะครับ นี่คือกันตรึมอีสานใต้ ครับ ครับถ้าท่านใดต้องการบูชาพวงมาลัยคล้องคอให้กับนางฟ้าของเรานะครับ ขอเชิญได้เลยนะครับ รำนาง Apsara นะครับ ต้องขออภัยด้วย นี่แหละข้าวทิพย์จะศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ใครได้มาร่วมพิธีก็จะอายุมั่นขวัญยืน นะครับ ปรบมือให้กำลังใจครับครับขอเชิญพวงมาลัยมอบครับท่านใดที่จะมอบพวงมาลัยก็เชิญช่วงนี้เลยนะครับ ตัวยุนะอุสุกตัวยุพวงมาลัย
ครับ
ครับนี่แหละขอบคุณมาก